สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูนาเดียในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนในเรื่องของการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์ค่ะ สาระสำคัญในบทเรียนนี้นะคะ ก็คืองานเกษตรเป็นการเพาะปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์เพื่อนำผลผลิต ที่ได้จากการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์มาใช้ประโยชน์นะคะ งานเกษตรงานเกษตรเป็นการเพาะปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์เพื่อนำผลผลิตที่ได้จากการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์มาใช้ประโยชน์ดังนี้ค่ะ การนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์นะคะ หนึ่ง นำไปประกอบอาหารรับประทานกันในครอบครัวค่ะ สอง นะคะ นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ค่ะ สาม นะคะ นำไปแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหาร ให้เก็บไว้รับประทานได้นานขึ้น เช่น มะม่วงกวน ปลาเค็ม หมูแดดเดียว กล้วยตาก ไข่เค็ม เป็นต้นค่ะ การแปรรูปอาหารนะคะ คืออะไร เป็นการถนอมอาหารค่ะ เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาอาหารทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น การตากแห้ง การเชื่อม การดอง การแช่อิ่ม เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างผลผลิตทางการเกษตรนะคะ เรามาดูภาพนี้กันนะคะ เมื่อเราเลี้ยงไก่นะคะ เราก็สามารถนำเนื้อไก่นะคะ มาปรุงอาหารนะคะ หรือว่านำไปขายได้ และไก่นะคะสามารถอ, ออกไข่นะคะ เราก็สามารถนำไข่ไก่ไปขายหรือประกอบอาหารได้เช่นกันค่ะ ต่อไปจะเป็นหมูนะคะ เมื่อเราเลี้ยงหมูนะคะ หมูหรือว่าสุกรนะคะ เราสามารถนำเนื้อหมูนะคะ ไปขายหรือว่านำมาประกอบ อาหารได้เช่นกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ก็คือเมื่อเราปลูกข้าวนะคะ เราก็จะได้ผลผลิตเป็นข้าวนะคะ ข้าวสารแล้วก็ข้าวเปลือกนะคะ ข้าวสารก็นำมาหุงนะคะ เพื่อรับประทานนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงเป็นจำนวนมากนะคะ อ่า เราก็สามารถนำปลานะคะ ไปตากแดดเป็นปลาแดดเดียวได้นะคะ หรือทำเป็นปลาแห้งได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างแผนภาพความคิดนะคะ ผลผลิตที่ได้จากพืชและสัตว์นะคะ เรามาดูช่องแรกสีเขียวด้านบนซ้ายมือนะคะ สามารถนำมาแปรรูปเพื่อถนอมอาหารได้นะคะ ต่อไปสามารถนำไปประกอบอาหารได้ค่ะ แล้วก็สามารถนำไปแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายนะคะ สามารถนำไปจำหน่ายได้เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวค่ะสรุปนะคะ การนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์นะคะ การรับประทานพืชผักหรือเนื้อสัตว์จากงานเกษตรที่เราเป็นผู้ผลิตเอง เป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัวทำให้เกิดความรู้ ความเข้าใจในการทำการเกษตรและผลผลิตที่ได้ปลอดภัย จากการใช้สารเคมีนะคะ ที่สำคัญเลยเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็ครอบครัวด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนแบบทดสอบท้ายบทเรียนกันนะคะ ในเรื่องของงานเกษตร ให้นักเรียนหยิบหนังสือนะคะ วิชาการงานอาชีพขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบห้า ค่ะ หน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ จะเป็นแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำไปพร้อมๆกัน แล้วก็เฉลยคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับนักเรียนที่ทำแล้วนะคะ ตรวจดูคำตอบด้วยว่าของนักเรียนถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขได้ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูแบบทดสอบท้ายบทกันนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือการงานอาชีพนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบห้า ค่ะ เราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ถ้าต้องการประหยัดเงินในการซื้อเครื่องมือปลูกพืชควรทำอย่างไร หนึ่ง ใช้เครื่องมือปลูกพืชให้น้อยที่สุด สอง ตรวจดูการชำรุดก่อนใช้ทุกครั้ง สาม ใช้เครื่องมือปลูกพืชอย่างถูกวิธี อ่า นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อสามนั่นเองค่ะ ใช้เครื่องมือปลูกพืชอย่างถูกวิธีนะคะ ต่อไปนะคะดูข้อสองต่อนะคะ การใช้งานวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการปลูกพืชข้อใดถูกต้องค่ะ หนึ่ง ใช้ปุ๋ยคอกผสมกับน้ำเมื่อรดน้ำต้นไม้ สอง ใช้จอบพรวนดินในกระถางปลูกไม้ดอก สาม ใช้บัวรดน้ำไม้ดอกในกระถาง คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อสามนั่นเองค่ะ ใช้บัวรดน้ำไม้ดอกในกระถางนะคะ สามนะคะ การปฏิบัติในข้อใดเป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือปลูกพืชอย่างปลอดภัย หนึ่ง ไม่หยอกเล่นกันขณะใช้ส้อมพรวนดิน สอง วางช้อนปลูกและส้อมพรวนไว้กับพื้น สาม เทน้ำใส่บัวรดน้ำจนล้นแล้วยกไปรดน้ำต้นไม้คนเดียว คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ไม่หยอกเล่นกันขณะใช้ส้อมพรวนดินนะคะ ข้อที่สี่นะคะ อุปกรณ์ใดใช้ตักปุ๋ยใส่ดินในกระถาง หนึ่ง เสียม สอง ช้อนปลูก สาม ส้อมพรวน คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อสองนั่นเองค่ะ ช้อนปลูกนะคะ ห้า ถ้าต้องการทำให้ดินร่วนควรใช้อุปกรณ์ในข้อใด หนึ่ง ส้อมพรวน สอง ช้อนปลูก สาม บัวรดน้ำ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ส้อมพรวนนะคะ หก ข้อใดเป็นงานเกษตรทั้งหมด หนึ่ง ขายผลไม้กระป๋องเลี้ยงกุ้ง สอง ปลูกมะนาวขายอาหาร สาม ปลูกข้าวเลี้ยงปลา คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อที่สามนั่นเองค่ะ ปลูกข้าวเลี้ยงปลาเป็นงานเกษตรทั้งหมดค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ เพราะเหตุใดจึงไม่ควรรดน้ำพืชมากเกินไป หนึ่ง เพราะพืชจะเจริญเติบโตช้า สอง เพราะพืชอาจเน่าตายได้ สาม เพราะพืชจะเปียกน้ำ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อสองนะคะ เพราะพืชอาจเน่าตายได้ ข้อที่แปดนะคะ การใส่ปุ๋ยชนิดใดมีประโยชน์ต่อพืชและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ปุ๋ยคอก สอง ปุ๋ยเคมี สาม ปุ๋ยคอกผสมปุ๋ยเคมี คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ ข้อเก้านะคะ ข้อใดกล่าวถึงความสำคัญของงานเกษตรได้ถูกต้องที่สุด หนึ่ง งานเกษตร งานเกษตรช่วยสร้างอาหารและรายได้ สอง งานเกษตรช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม สาม งานเกษตรทำให้มีเงินออม คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ งานเกษตรช่วยสร้างอาหารและรายได้นะคะ ข้อสิบนะคะ การถอนและเก็บวัชพืชเป็นประจำมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง กระถางปลูกพืชมีความสวยงาม สอง พืชไม่ถูกแย่งอาหารและเติบโตได้เร็ว สาม พืชมีพื้นที่เจริญเติบโตได้เต็มกระถาง คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อสองนะคะ พืชไม่ถูกแย่งอาหารและเติบโตได้เร็วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำถูกกันกี่ข้อคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มาทบทวนในเรื่องของงานเกษตรให้นักเรียนได้ได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเฉลยแบบทดสอบที่คุณครูเคยให้นักเรียนได้ทำกันในชั่วโมงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็วันนี้มาทบทวนพร้อมกับเฉลยแบบทดสอบท้ายบทในเรื่องของงานเกษตรให้นักเรียนได้ตรวจทานกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูก็จบเนื้อหาในเรื่องของงานเกษตรนะคะ เดี๋ยวครูเดียจะสรุปเนื้อหาคร่าวๆให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของงาน ความสำคัญของงานเกษตรนะคะ ก็เป็นการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เพื่อนำพืชและเนื้อสัตว์มาใช้ประโยชน์นะคะ ในส่วนของประเภทของงานเกษตรนะคะ ก็จะมีการประมง การปลูกพืช การเกษตรผสมผสานแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะคะ ส่วนการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็คืองานเกษตรเป็นการเพาะปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์เพื่อนำผลผลิตที่ได้จากการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไปใช้ประโยชน์ ดังนั้นนะคะ การนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์นำไปแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหารเก็บ ให้เก็บไว้รับประทานได้นานขึ้นหรือจำหน่าย เช่นมะม่วงทำเป็นมะม่วงกวนนะคะ แล้วก็นำไปประกอบอาหารรับประทานกันในครอบครัวนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเนื้อหาในส่วนของงานเกษตรไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ